สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายบ่ายแก่ๆสักหน่อยนะคะ พี่ตุงตุงมาสระ ลงมาทุ่งนา แล้วก็หอยเนี่ย ข่อยสิไม่เฮ็ดให้ข่อยค่อยเว้า ภาษาในฟิล์มข่อยในข้างก็แต่ข่อยแข็งเบิดละพี่น้องมื้อใดข่อยก็เว้าแต่ไทยแต่ไทย <laughs> ข่อยสิกลายเป็นคนลืมกำพืชเด้พี่น้อง มื้อนี้เนี่ยข่อยได้มา น้ำก็มาไว้ถ้ากินเด้ค่ะโอ้แก้วข่อยมาสีเหลืองหนาหักเลยโอ้ผู้สาวก็งาม เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ด <laughs> เนี่ยเครื่องปรุงค่ะ ก็ได้มาเด้ นี่ช้อน นั่น ตะคอตะคอมาคอมาคอข่อยสิสั่วเด้พี่น้องมาแทนข่อยสิสั่ว อ่ะเบิ่ง เบิ่งวิธีข่อยสั่ว มาตรงหน้าก็มากินสมกินแซวสันตัวเนาะอืม กินสมแล้วข่อยก็สิเก็บสายบัวไปอ่าทำสมตำไหลบัวหอยหอม หากินหาอยากสันตัวเนาะพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่นี่เห็นบ่ มึงสิปอก ปอกลูกตะขอให้เบิ่งเด้อค่ะสิสั่ว อุ้ย อุ้ย มันมันคือบ่ค่อยหลายเนาะเนาะ อ๋อ ปอกให้มันได้หลายๆสิสั่วกิน อืม น้ำลายสอ มันบ่ได้ไกลเด้พี่น้องหน้าอัน น้องสาอันน้องบัวแดงกับ เพื่อนพี่ตุงตุง พี่ตุงตุงย่างลงมาน้อยเดียวหนึ่ง หานาที หานาทีสิบนาที กินแล้วค่อยเอาสายบัวค่อยเก็บสายบัวขึ้นเมื่อ มาตำไหลบัวพี่น้องผู้ใดบ่เคยกินตำไหลบัวเบิ่งเด้อติดตามคลิปพี่ตุงตุงตอนต่อไปเด้อขึ้นเมื่อนี้ มื้อแลงพี่ตุงตุงสิตำไหลบัว แล้วก็หอยหอม สั่งมาจากต่างประเทศพุ่นเด้ค่ะหอยหอม เอาสู่ฟังบ่ได้ตัวเด้ ประเทศใดวะติ <laughs> ข้อยก็บ่ ได้มาจาก ยู เอส เอ เอส อาร์ คือเพิ่นดอกค่ะ ข้อยก็มาตั้งแต่พุ่นละ สั่ง ทางแต่ประเทศลาวพี่น้องฟังพุ่นละฟังสายเพิ่นเอามาขาย ว่าพี่ตุงตุงอยู่เขมราฐเด้ค่ะ เว้าอีกก่อน ย่านหมู่ว่าจักว่าเจ้าของอยู่เมืองเขมราฐเว้าไปนำเฮ็ดไปนำเนาะ พี่ตุงตุงอยู่เขมราฐ ใกล้หาดสองสลึง มาถึงแม่น้ำโขงใหญ่ อยู่ใกล้ประเทศลาวซื้อ สาวสองฝั่งนี่ก็หน้าตาดีเด้ค่ะ <laughs> บุย ฮ่าฮ่า ข่อยก็ได้ โอ้ยเขาเจ้าก็งามอีหลีบ่แม่นข่อยดอกล่ะว่าสาวประเทศลาวเด้ค่ะเขาเจ้างาม ประเทศลาวสาว เขมราฐฝั่งไทยเพิ่นก็งามโอ้ยเนาะ เพิ่นก็หน้าตาดีสาวส่ำน้อยขึ้นใหม่ตะเอาะแตะแอะ เขาเจ้าใส่ ผ้าถุงติดตีนเด้ค่ะ นี่ละวันเสาร์นี่มันสิมีถนนคนเดินงาน ซึ่ง ถ้าพี่ตุ้งตุ้งมีโอกาสไปได้ฝนบ่ตกพี่ตุ้งตุ้งก็สิไป ทำคลิปอยู่ค่ะไปถ่าย วิดีโอ เอาลง YouTube ให้อันพี่น้องได้เห็นวิถีชีวิต เขมราฐ อุ้ยน้ำลายแตกสัวๆ ข่อยคล่องบ่พี่น้อง เรื่องเฮ็ดกับข้าวนี่พี่ตุ้งตุ้งคล่องใช่เด้ค่ะ เรื่องกินส้มนี่ อืม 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 โอ้ กินก่อนก่อนมันสิเบิดอันฤดูบักค้อค่ะ ลูกตะค้อมันสิเบิดฤดูก่อน กินผลไม้ตามฤดู อันนี้วิตามินซีเยอะแยะนะคะวิตามินซี อันนี้มันก็บ่แม่นขยะเป็นเศษเหล็กเศษน้ำอีหยังอันเยอะแยะมันก็เปลือกตะขอซื้อเฮากระถิ่มก็เป็นปุ๋ยเป็นฝุ่นให้หญ้าให้โยนนำหมู่นี้ค่ะเนาะ บ่คือหกคืออยู่บ้านอยู่เมืองเฮาในบ้าน พี่ตุ้งตุ้งมักจังสีได้ค่ะโอ้ยบ้านนอกคอกนาเฮา ตุ้งตุ้งเว้ามาแล้วก็นกอันนี้มันฮ้องนกกระปูดตาแดง คิดถึงคุณพ่อคุณแม่โอ้ยอยู่เกาหลีก็ คิดฮอด อ้ายขึ้นฮอดน้องขึ้นฮอดเฮือนฮอดซ่านอยู่นำลูกนำผัวเกาหลีก็ได้ บัดมาประเทศไทยประเทศนี้ มาเห็นนกเห็นหนูเห็นแนวอันเห็นแนวที่อาหารที่เคยกินกับลูกกับผัวโอ้ยเนาะพี่น้องธรรมศาสตร์คนเฮา ก็คือฮอด ผัวเจ้าของขึ้นฮอดโอป่าได้พี่น้อง อืมพี่ตุ้งตุ้งก็สิ พอแล้วซ้ำนี่กินบ่เบิด เกลือ พริกป่นค่ะ พริกป่น อืม ใส่ได้ก็บ่ได้เด้อค่ะ มันสิแสบเพิ่นผู้แนวมานอมานั่งในมานั่งมานั่งมับ นี่ไง โอ้ เห็นบ่เห็นบ่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่ตุ้งตุ้งจะกินให้เบิ่งได้บ่าเทียน สมมากพี่น้อง มานำมันน้ำข่อย แต่สิกินละเด้ป่านนี้สิกินละเด้ โอ้ยอย่าลมเด้อ ลมมาแห้งอยู่ทงหน้าลมแห้งพี่น้อง อุ้ย ของพี่ตุ้งตุ้งสิบ่ลมบ่ โอ้ย เอามาไว้พี่ก่อนจัด <laughs> มันเป็นหยังก็อยังนี่อุ้ยบรรยากาศมาได้เท่พี่น้อง เบิ่งให้เบิ่งก่อน โอ้ สวรรค์บ้านนา พุ่นนะเสียงเพิ่นเครื่องตัดหญ้าแต่ว่าเพิ่นตัดเขาหญ้ามันหลายเขาวานพี่ตุ้งตุ้งเฮ็ดเขาวานบ้านพี่ตุ้งตุ้งเฮ็ดเขาวาน แล้วก็น้องบัวแดง อ่ะ ลงมือบาน ลงมือลงมือลงมือค่ะ โอ้ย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 ให้ได้กินสักก่อนเนี่ยเถอะ ยังไงปางงางผักขะว่าเนี่ย เฮ้ย อ่ะ โอ้ย อืม อ่า สีสมสมหวานหวานแสบพี่น้อง บังบังบัง อืม อืม พี่น้องห้าคนไงลงนี่เฮ็ดจังได เทั้งสมเทั้งแสบ แงนหงายใจคืน ก็ใช้แบบพริกลายโพด เผ็ด อืม ผู้เพิ่นมักเผ็ด ก็สิพอดี อ่ะ อืม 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 ถึงเถือดขนาด ถึงถึง เอา สายบัวเจ๊เอามาไว้แต่เฮิงบันไดเนี่ย โอ้ยเพิ่นเอาเพิ่นเอาบัวมาไว้ให้พี่ตุ้งตุ้งแต่เฮิงบันไดพี่ตุ้งตุ้งค่าแต่ฝอยจ้าจีจุย บ่เห็น โอ้ย เพิ่นลงตีโป่งน้ำพุ่นนะ ตีกองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ้มเตอเตินวังละวันเตอเติน นะพี่น้อง พี่ตุ้งตุ้งสิจงไว้ให้เจ้เพิ่นกินน้ำ อืมข่อยโลผ้าข่อยผ้าโล สิเบิดละยังบ่หลาย เต็มถ้วยปูลูกินจนเบิดพี่น้องเอ้ย คำสุดท้ายคำสุดท้ายอืม เอาละ อืมแซ่บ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  ใส่บ่เบิด ใส่บ่เบิด มันไว้ อืม อืม แต่ขอห่อมากกับบ่เบิด ห่อมากหลาย เขาก็เอากลับขึ้นเมื่อแช่ตู้เย็นกินอีก มาเจมากิน
ไม่ได้ปวดเปลืองหน้าเลยกินเลย
อืม อ่าข่อยบ่เล่งน้ำเด้พี่น้องข่อยกินธรรมดาอยู่ เบิ่งสิให้เบิ่ง <coughs> เนี่ยค่ะ ครั้งก่อนพี่ตุงตุงก็มาเก็บ ตั้งเยอะเนี่ย เอาไปปอกแล้วก็ลอก ปอกเปลือกเชือกออกแล้วก็ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็เข้า ตู้เย็นไว้แล้วก็เอามายำมาผัด ครั้งนี้พี่ตุงตุง ได้หอยหอมมาจากประเทศลาว พี่ตุงตุงก็จะไปทำ ตำไหลบัวหอยหอม ติดตามนะคะ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศ อืม ข้อยอยากเอาเปมาแขวนอยู่กลางทุ่งนาแล้วก็นอน ลมพัดถึงถึง ทังทังเด้อพี่น้อง <laughs> ถึงขนาดถึงขนาด โอ้ย จะได้ยาวได้บาดนี้ อุ้ย มึงเนี่ยบักทั่ว บืดอยากกินได้พี่น้องบักทั่วหวานหวาน อืมโอเคเพชรกัน อืม บัว งาม อืม เกลือบักอือ อืม ผู้ลางคนบอกสิว่าอ่ะ ยายตุงตุงพี่ตุงตุงมันคือใส่ตั้งแต่เสื้อ สีน้ำเงิน หลักมีหูบอ่านี่ค่ะ เทควันโด สุภาการเด้อค่ะเนี่ย สุภาการเทควันโด อืม เพิ่นบ่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้พี่ตุงตุงเด้อค่ะพี่ตุงตุงซื้อตั้งแต่ ลูกสาวพี่ตุงตุงอันพี่ตุงตุงบ่ทันได้ไปไอ้ อยู่เกาหลีนำโอปาเพิ่นลูกสาวผู้หญิงข่อยเพิ่นเรียนเทควันโด โปรโมทให้ซื้อให้เพิ่นก่อน สุภาการเทควันโดเพิ่นเป็นโรงจิมแล้วก็ มีครูสอนเทควันโดอยู่หัน ยามมื้อแลงพี่ตุงตุงก็สิไปส่งลูกสาวไปเรียนเทควันโดอยู่หันอยู่ ที่บอกที่อยู่เพิ่นก็ได้เนาะเพิ่นคือสิบ่ว่าดอกโปรโมทให้เพิ่นเพิ่นแฮ่งสิดีใจ อยู่โฮมโปร <coughs> ติดกับโฮมโปรอันโลตัส โรงพยาบาลจุฬารัตน์หนึ่งอะค่ะบางนาตราด อยู่ตีนถนนทางนี้อะค่ะ ยิมบักใหญ่ เพิ่นมีครูสอนครูมาจากลงมาจากประเทศเกาหลีพุ่นเด้อค่ะมาสอนกับครูไทย ลูกข่อยก็ไป เรียนอยู่หันตั้งแต่สายขาวยันสอบ เอาสายดำได้สายดำเนาะค่ะก็เว้านี่แหละค่ะ สุภาการ เทควันโด นี่ค่ะ ก็เลยใส่เอามาไว้แขวนไว้ตู้อยู่เฮือนตังโดนมาเห็นก็ขึ้นฮอด ก็เลยใส่เอามาใส่นะคะใส่เล่นใส่หยังอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเฮาค่ะไปเมืองไปนากับเขาในเมืองในนาพี่ตุ้งตุงกับบ่ใส่ดอก ใส่มาให้มาหน้ามาหยังไงเนาะค่ะ เอาล่ะพี่ตุ้งตุงสิเอาบัวขึ้นเมื่อแล้วเด้ค่ะ ฝนก็ครึ้มมาฝนสิตกเดี๋ยวติดตามพี่ตุ้งตุงเด้อว่าพี่ตุ้งตุงสิตำไหลบัวมันสิน่ากินน่าแซ่บมันสิ <sighs> ปานใด <laughs> โอ้ยขึ้นเมื่อก่อนเมื่อเราพี่น้องฝนสิตกข้ามหัวข่อยไปละค่ะสวัสดีค่ะ อันยองพ่อใหญ่โอป้าเบิ่งข่อยอยู่บ่ <laughs> เจ้าเบิ่งข่อยอยู่บ่อ้ายผัวข่อยพ่อใหญ่ ไปละเด้อค่ะ ติดตามตอนต่อไปโอเคแล้วอย่าลืมอย่าลืมกดกด subscribe ปิ้ง ปิ้ง ตำตุ่มๆให้น้ำนี่เด้อค่ะ